สิงห์จิตรเมืองนนท์ครับ
อ่ะสิงห์จิตบนวันนี้เป็นศึกของลูกพี่นะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบหก
เป็นไงเหยียบตาชั่ง
ผ่านครับ
ทำมาจากค่ายเรียบร้อยไม่ต้องสอบซ้อมมากี่วันรอบนี้อ่ะ
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม ไปกี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะมาครับ
อ่าชนะมาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
วันนี้ก็ร้อยที่หกเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบหกครับ ยี่สิบสาม
ผลงานเราเป็นไงสามไฟต์หลังเป็นไงบ้าง
แพ้ งอโลกชนะ ราชมงคลแล้วก็ชนะบาลังก์ทรัพย์สอ
ชนะ
ชีพ
ชนะสองไฟต์แพ้หนึ่งไฟต์ก็ร้อยสิบห้าร้อยสิบหกนี่คือเวทนี้โอเคมันต้องกลมอะไรเยอะแยะไหม
ไม่
ไม่ต้องเยอะเราชกกลางวันมาบ่อยนี่
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องร่างกงร่างกายวันนี้นะเราเป็นมวยประเภท
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้อะ
เข่าเหมือนกันครับ
เขามึงเอาเขาจนเขาเราคิดว่าเราได้เปรียบตรงไหนบ้างวันนี้น้ำหนักหรือว่าความสูงหรือว่าซ้อมมาดีกว่า
ซ้อมมาดี
ซ้อมมาดีกว่านะอ่ะลูกหลานจาก